สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมฮะว่าไอ้ที่เราคลิกเมาส์ดูวิดีโอหรือส่งข้อความหากันเนี่ยเบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกของอินเทอร์เน็ตกับเครือข่ายกันแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ คำถามบนสไลด์นี้นะครับคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย เพราะทุกสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมันคือคำตอบว่าข้อมูลมันเดินทางจากที่ไหนสักแห่งในโลก มาถึงหน้าจอของเราได้ยังไง ภายในเวลาแค่พริบตาเดียว โห มันคือการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะแล้วอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ มันดูเหมือนมีเวทมนต์เลยใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังทุกการคลิก ทุกการโพสต์เนี่ย มันคือระบบเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อกันอย่างซับซ้อนและน่าทึ่งมากๆ เอาล่ะครับ เรามาดำดิ่งไปสู่โลกเบื้องหลังของมันกันดีกว่า เราจะค่อยๆทำความเข้าใจกันไปทีละขั้นเลยนะครับ เริ่มจากแนวคิดพื้นฐานที่สุดของคำว่าเครือข่าย จากนั้นค่อยๆ ขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น จนเห็นว่าข้อมูลมันเดินทางข้ามโลกในเวลาแค่พริบตาเดียวได้ยังไง ก่อนที่เราจะไปพูดถึงภาพใหญ่ระดับโลกอย่างอินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องซูมเข้ามาที่หน่วยเล็กที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือเครือข่ายครับ แนวคิดหลักของมันเนี่ยเรียบง่ายมากๆ มันคือการเอาคอมพิวเตอร์มาต่อกัน เพื่อให้มันเอ่อแชร์ของกันได้นั่นเอง โอเค อันเนี้ยเป็นนิยามที่ดูเป็นทางการขึ้นมาหน่อยนะฮะ แต่พูดง่ายๆเลยก็คือ การเอาคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยมาเชื่อมต่อกัน ไม่ว่าจะด้วยสายแลนหรือ Wi-Fi ก็ตาม เพื่อเป้าหมายหลักๆ แค่ สอง อย่างครับ คือแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แล้วก็ใช้ทรัพยากรร่วมกัน และนี่คือภาพที่ทำให้เราเห็นประโยชน์ของมันแบบชัดเจนสุดๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าในออฟฟิศมีคอม สิบ เครื่อง ก็อาจจะต้องมีเครื่องพิมพ์ สิบ เครื่องเลยนะ แต่พอมีเครือข่ายปุ๊บ คอมทุกเครื่องสามารถใช้เครื่องพิมพ์แค่เครื่องเดียวได้ หรือจะส่งไฟล์หากันก็ทำได้ทันที นี่แหละครับคือพลังของการเชื่อมต่อ เอาละครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าเครือข่ายคืออะไร ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าเครือข่ายมันมีขนาดไหนบ้าง ซึ่งไอ้เจ้าขนาดนี้แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดประเภทของมัน เริ่มจากขนาดที่เล็กที่สุดแล้วก็ใกล้ตัวเราที่สุดเลย นั่นก็คือ LAN หรือ Local Area Network ที่เราเรียกกันติดปากว่าเครือข่ายเฉพาะที่นั่นเองครับ คือไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ที่บ้านเรา ที่โรงเรียน หรือในออฟฟิศทั้งหมดนี้แหละครับ คือตัวอย่างของ LAN เลย มันคือการเชื่อมต่ออุปกรณ์ในพื้นที่ที่มันจำกัดอยู่ ทีนี้ขยับสเกลให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ลองนึกภาพการเอาเครือข่ายแลนหลาย ๆ วงในเมืองเดียวกันมาเชื่อมต่อกันดู อย่างเช่น เครือข่ายของมหาลัยที่มีหลาย ๆ campus หรือเครือข่ายของธนาคารตามสาขาต่าง ๆ ในกรุงเทพอะไรอย่างนี้ แบบนี้แหละครับ เราจะเรียกว่า MAN หรือ Metropolitan Area Network ซึ่งก็คือเครือข่ายระดับเมืองนั่นเอง จากแลนในตึกกลายเป็นแมนทั่วเมือง แล้วถ้าเราเชื่อมเครือข่ายพวกเนี้ยข้ามจังหวัดข้ามประเทศล่ะ นั่นแหละครับ ก็จะกลายเป็นสเกลที่ใหญ่ที่สุดเลย นั่นก็คือ WAN หรือ Wide Area Network ที่แปลตรงๆเลยว่าเครือข่ายวงกว้าง มันคือการเชื่อมต่อที่ครอบคลุมพื้นที่แบบมหึมามาก ซึ่งภาพนี้แหละครับที่ใกล้เคียงกับคำว่าอินเทอร์เน็ตที่สุดแล้ว และแล้วเราก็มาถึงพระเอกของเราครับ อินเทอร์เน็ต เอาจริง ๆ นะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็คือ WAN ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นแหละ เป็นเหมือนเครือข่ายของเครือข่ายที่เชื่อมโยงเครือข่าย แลนและแมนนับล้านล้านเครือข่ายทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกันเลย สไลด์นี้สรุปหัวใจสำคัญไว้เลยครับ สิ่งที่ทำให้อุปกรณ์และเครือข่ายที่มันแตกต่างกันมหาศาลจากทั่วโลกสามารถคุยกันรู้เรื่องได้เนี่ย คือสิ่งที่เรียกว่าโปรโตคอลครับ มันเป็นเหมือนภาษากลางที่ทุกคนตกลงกันว่าจะใช้ร่วมกัน และภาษาที่ว่านั้นก็คือ ที ซี พี bar ไอ พี นั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับว่าคอมพิวเตอร์จากอเมริกาส่งข้อมูลมาที่ไทยเนี่ย มันต้องเดินทางผ่านเครือข่ายไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่ ถ้าไม่มีกฎหรือภาษากลางอะไรเลย ข้อมูลคงไปไม่ถึงแน่นอน ที ซี พี ทับ ไอ พี เนี่ยแหละครับ ที่เข้ามาทำหน้าที่เป็นทั้งล่ามและบุรุษไปรษณีย์ในคนคนเดียวกันเลย โอ้โห สไลด์นี้อธิบายได้เห็นภาพชัดมากเลยครับ ตัว ไอ พี เนี่ยทำหน้าที่เหมือนการเขียนที่อยู่บนซองจดหมายเลย คือบอกว่าข้อมูลก้อนนี้ต้องไปส่งที่ไหน ส่วน ที ซี พี เนี่ยทำหน้าที่ซับซ้อนกว่านั้นอีกครับ คือเป็นเหมือนผู้จัดการที่คอยซอยเอกสารยาวๆ ออกเป็นหน้าๆ ใส่เลขหน้ากำกับไว้ แล้วพอไปถึงปลายทาง ก็มาเช็คอีกทีว่ามาครบทุกหน้าไหม แล้วก็เรียงกลับให้ถูกต้องเหมือนเดิมเป๊ะ นี่เลยครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ ๆ หรือดูวิดีโอได้แบบไม่มีข้อมูลผิดเพี้ยนเลย เมื่อกี้เราพูดถึงการจ่าหน้าซองหรือ ไอ พี ไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันอีกหน่อย ว่าไอ้ที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ คือทุกอุปกรณ์ที่ต่ออินเทอร์เน็ตเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ มือถือหรือแม้แต่ตู้เย็นอัจฉริยะสมัยนี้ ทุกอย่างจะมีเลขที่บ้านเป็นของตัวเองหมดเลยครับ ซึ่งเราเรียกมันว่า ไอ พี address ตอนนี้เนี่ยเราก็มีทั้งแบบเก่าคือ ไอ พี วี โฟร์ แล้วก็แบบใหม่คือ ไอ พี วี ซิกซ์ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับอุปกรณ์จำนวนมหาศาลที่มันเพิ่มขึ้นทุกวี่ทุกวันเลย แต่นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ใครจะไปจำชุดตัวเลขยาวๆ แบบนั้นได้หมดล่ะ ถูกไหมครับ ลองนึกดูสิว่าถ้าจะเข้าเว็บแต่ละทีต้องมานั่งพิมพ์ตัวเลขอย่าง หนึ่งเก้าสองจุดศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง โห คงลำบากน่าดูเลย มันต้องมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นสิ และทางออกของปัญหานี้ก็คือ ดี เอ็น เอส ครับ เปรียบเทียบง่ายที่สุดเลยนะ มันคือสมุดโทรศัพท์ของโลกอินเทอร์เน็ตดีๆ นี่เองครับ เราจำชื่อเพื่อนได้ แต่จำเบอร์โทรของทุกคนไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้นเลย เราจำชื่อเว็บได้ แต่จำ ไอ พี address ไม่ได้ ดี เอ็น เอส นี่แหละครับ ที่ทำหน้าที่จับคู่ชื่อที่เราจำง่ายๆ เข้ากับตัวเลขที่คอมพิวเตอร์ใช้กันจริง ๆ กระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับ อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลย แค่เราพิมพ์ชื่อเว็บแล้วกด enter ปุ๊บ คอมพิวเตอร์ของเราก็จะวิ่งไปถาม ดี เอ็น เอส server ทันทีเลยว่า เฮ้ ชื่อนี้ ไอ พี อะไร พอได้ ไอ พี address กลับมาปุ๊บ มันก็รู้ทันทีว่าต้องไปเคาะประตูบ้านเลขที่ไหน เพื่อขอข้อมูลเว็บนั้นมาแสดงผลให้เราดู ทั้งหมดนี้ก็คือ สี่ เสาหลักของอินเทอร์เน็ตครับ เริ่มจากเครือข่ายที่เป็นรากฐานของการเชื่อมต่อ พอมันรวมกันก็กลายเป็นอินเทอร์เน็ต โดยมี ที ซี พี ไอ พี เป็นภาษากลางในการสื่อสาร และใช้ ไอ พี กับ ดี เอ็น เอส เป็นเหมือนสมุดที่อยู่เพื่อหาว่าใครอยู่ที่ไหน ทุกอย่างทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัวครับ
เครือข่ายขนาดมหึมาที่เชื่อมทุกอย่างถึงกันได้ เปลี่ยนโฉมหน้าสังคมของเราไปอย่างสิ้นเชิงแล้วนะครับ และการพัฒนาของมันก็ยังไม่เคยหยุดนิ่งเลย ซึ่งนี่ก็เป็นคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ครับว่า ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมต่อกันได้แล้ว โลกของเราจะยังคงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนอีก
เอาละครับ เราเดินทางกันมาตั้งแต่การเชื่อมคอมพิวเตอร์แค่ สอง เครื่อง ไปจนถึงภาพรวมของระบบที่เชื่อมคนทั้งโลกเข้าด้วยกัน ตอนนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญกันอีกสักครั้งนะครับ นี่คือหัวใจสี่ข้อหลักๆ ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ครับ จากจุดเล็กๆ ที่เรียกว่าเครือข่าย ขยายใหญ่ขึ้นมาเป็นอินเทอร์เน็ต โดยมี ที ซี พี ไอ พี เป็นเหมือนภาษากลางในการคุยกัน แล้วก็มี ไอ พี ดี เอ็น เอส เป็นระบบแผนที่และป้ายบอกทางนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดนึง ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดแล้ว ตั้งแต่ข้อมูลส่วนตัวของเราไปจนถึงระบบสาธารณูปโภคใหญ่ ๆ เนี่ย อะไรคือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ และปกป้องมันมากที่สุดกันแน่ จะเป็นข้อมูล ความเป็นส่วนตัว หรือความปลอดภัย อืม เป็นเรื่องที่น่าไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ